มาแล้วทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปอันนี้นะ สีชมพูเมื่อกี้นั่นแหละ เราดูเราดู ลองไปโหลดได้นะ นะอันนี้ผมเพิ่งลงไป ผมยังทำไม่เสร็จผมก็เลยไม่ทำ โอ้ยเน็ตช้าว่ะ เร็วเถอะ นี่นะเนี่ยเขาก็ผมกดออกละ นี่รูปล่าสุดนี่นี่นี่ ล่าสุด เราดูนี่นี่นี่ได้ละได้ละ นี่กดปุ่มนี้ นี่เขาก็จะให้เลือกรูปนะ เราดู เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดู <coughs> นี่นี่นี่ แอปอันนี้เลย นี่นี่ล่าสุดล่าสุด